โครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ด้วยกระทรวงแรงงานได้กำหนดดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนด้านอาชีพให้มีอาชีพมีรายได้และมีโอกาสได้รับการพัฒนาทักษะในการประกอบอาชีพเพื่อต่อยอดอาชีพเดิมและรองรับการประกอบอาชีพใหม่ในอนาคตโดยมอบหมายสำนักงานแรงงานจังหวัดทุกจังหวัดสำรวจและรวบรวมข้อมูลขอรับการสนับสนุนงบประมาณส่งให้กระทรวงแรงงานพิจารณา ในการนี้สำนักงานแรงงานจังหวัดราชบุรีจึงได้ประสานเครือข่ายต่างๆในพื้นที่ดำเนินการสำรวจความต้องการความช่วยเหลือตามแนวทางของโครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพที่กระทรวงแรงงานกำหนดเพื่อรวบรวมข้อมูลและจัดทำคำขอรับการสนับสนุนงบประมาณส่งให้สำนักงานแรงงานจังหวัดเพื่อรายงานให้กระทรวงแรงงานพิจารณาต่อไป สำหรับในปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 จังหวัดราชบุรีได้รับการจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้นจำนวน 95,322 บาท เพื่อดำเนินการฝึกอบรม 3 หลักสูตรดังนี้ 1. หลักสูตรการสานตะกร้าและตกจากเส้นไหวเทียมณเทศบาลตำบลเจ็ดเสมียนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีระหว่างวันที่ 11 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2567 โดยมีผู้ฝึกอบรม 20 คน และมีอาสาสมัครแรงงานประจำตำบลเป็นผู้สำรวจข้อมูลและรับผิดชอบประสานงาน 2. หลักสูตรการออกแบบบรรจุภัณฑ์แปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรณหน่วยบริการชุมชนบ้านหนองนางแพรวตำบลน้ำพุอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 กุมภาพันธ์ 2567 โดยมีผู้ฝึกอบรม 20 คน และมีอาสาสมัครแรงงานประจำตำบลเป็นผู้สำรวจข้อมูลและรับผิดชอบประสานงาน
ขอบคุณกระทรวงแรงงาน
3. หลักสูตรการสานตะกร้าผักตบชวารูปไก่ณศาลาอเนกประสงค์บ้านหาดสำราญตำบลคลองตาคตอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีระหว่างวันที่ 19 ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2567 โดยมีผู้ฝึกอบรม 16 คน และมีอาสาสมัครแรงงานประจำตำบลเป็นผู้สำรวจข้อมูลและรับผิดชอบประสานงาน
ขอบคุณกระทรวงแรงงาน
สรุปผลการดำเนินงาน จัดฝึกอบรมและเสร็จตามแนวทางที่กระทรวงแรงงานกำหนด โดยมีผู้ผ่านการฝึกอบรมจำนวน 56 คนเบิกจ่ายงบประมาณเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมทั้งสิ้น 92,415 บาท และคงเหลืองบประมาณโอนคืนส่วนกลาง 2,907 บาท